สวัสดีแฟนๆช่องเก่งก่อนเกมทุกๆท่านครับกลับมาเจอกับผมจารย์แปงเช่นเคยวันนี้ไปกันต่อเลยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมครับคัดมาให้แล้ว 7 คู่เน้นๆนะครับวันนี้ก็จะมีจากทั้งกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ พรีเมียร์ลาลีกาโปรตุเกสนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งของซูเปอร์ลีกตุรกีด้วยนะครับ7 คู่นะครับข้อมูลอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กิจกรรมพิเศษวันนี้นะครับทายผล 3 คู่นะครับในคู่ระหว่างลาซิโอเจออินเตอร์มิลานครับบอร์นมัธเจอเวสต์แฮมแล้วก็กาลาตาสรายเจอกับแทรบซอนสปอร์นะครับว่าคู่ 3 คู่นี้เนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมครับถูก 1 คู่รับ 100 ถูก 2 คู่รับ 200 แล้วก็ถูก 3 คู่รับไปที่ 500 บาทครับกติกาก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้พร้อมกับการติดแฮชแท็กนะครับช่องจารย์แปงวิเคราะห์บอลไว้ด้วยนะครับประกาศผลผ่านทาง LINE แอดทุกวันนะครับที่ @kkg888 ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับจารย์แปงมีช่อง TikTok ด้วยนะครับที่ชื่อช่องว่าเก่งก่อนเกม by จารย์แปง V3 นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยไปกด follow กันให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ผมมีไลฟ์สดทุกวันด้วยนะครับในช่วงเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับแบบสดๆตัวต่อตัวเลย อ่ะมาเริ่มกันที่คู่แรกกันในวันนี้กันดีกว่านะครับไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีในคู่บิ๊กแมตช์เลยลาซิโอครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน โดยตารางคะแนนณตอนนี้นะครับลาซิโออยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับแข่ง 15 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับผมยิงได้ 30 ลูกเสียไป 17 ลูกนะครับก็เก็บได้ 31 คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานแข่ง 14 นัดน้อยกว่า 1 เกมนะครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับได้ 34 เสียไป 15 เก็บได้ 31 แต้มเท่ากันนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง โดยผลงานในบ้านของลาซิโอซีซั่นนี้ในลีกนะครับแข่งมาแล้ว 7 นัดยังไม่แพ้ใครนะครับก็เป็นการชนะ 6 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมอัตราการชนะสูงมากเลยนะครับอยู่ที่ 85.7% ส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานเกมเยือนก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับแข่งมา6เกมชนะ 4 เสมอ 2 ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยอยู่ที่ 66.7% บอกเลยว่าคู่นี้สนุกแน่นอนครับ สถิติการเจอกันนะครับ10 เกมหลังสุดลาซิโอไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมชนะอินเตอร์มิลานเนี่ยได้เพียง 3 จาก 10 เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 5 ครับเสมอกันไป 2 เกมโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเจอกันมาทั้งหมด 3 นัดด้วยกันนะครับก็ในกัลโช่เซเรีย 1 เกม2 เกมนะครับแล้วก็จะเป็นโกปาอิตาเลียอีก 1 เกมโดยเป็นทางลาซิโอนะครับชนะ 1 เกมอินเตอร์ชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไปที่ 1 เกมครับโดยผลล่าสุดที่เล่นกันที่สนามแห่งนี้นะครับสตาดิโอลิมปิโกก็เป็นทางฝั่งลาซิโอนะครับที่แพ้ไปคาบ้านที่0-2 ราคาแฮนดิแคปนะครับ10 เกมหลังสุดลาซิโอชนะได้ 5 นะครับแพ้ไป 4 เสมอไป 1 ส่วน over under ครับ over ไป 6 เกมนะครับแล้วก็ under ไป 4 โดยผลที่แล้วเนี่ยที่เจอกันที่บ้านของลาซิโอวันนั้นเนี่ยเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานบุกมาต่อถึงราคา 0.5 นะครับแล้วก็เก็บชัยชนะกลับออกไปได้ครับ ผลงานล่าสุดนะครับ10 เกมหลังของลาซิโอเนี่ยชนะไปถึง8นะครับเสมอ1แพ้1เท่านั้นนะครับแล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยก็บุกไปเอาชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมถึงถิ่นเลยนะครับที่3-1ในศึกยูโรปาลีกแล้วก็ในลีกนัดที่แล้วนะครับก็บุกไปเอาชนะนาโปลีมาได้ด้วยนะครับที่1-0ครับราคาแฮนดิแคป10 เกมหลังสุดเก็บเรียบเลยนะครับไป7 เกมนะครับเสมอไป1แพ้ไป2ครับ over under ครับ over ไป7นะครับแล้วก็ under ไป2แม่78 78เนี่ยงวดนี้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ด้วยวันนี้เราด้วยนะครับผมมาว่าทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับผมฟอร์ม10 นัดหลังสุดนะครับชนะได้7นะครับอีกฮะ7เฮ้ยวันนี้วิ่ง7นะอย่าลืมนะครับเสมอ2นะครับแล้วก็แพ้ไป1ครับโดยเกมล่าสุดนี่แหละคือเกมที่แพ้นะครับบุกไปพ่ายเลเวอร์คูเซ่นนะครับ0-1ส่วนในลีกนัดล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปได้ที่3-1ครับราคาในแคปนะครับ10 เกมหลังสุดเก็บไปได้เพียงแค่4นะแพ้ไป6 เกมครับส่วน over under ครับปีนี้ไม่ค่อย over สักเท่าไหร่นะอินเตอร์ over เพียงแค่4นะครับแล้วก็ under ไป6 เกมครับ มาดูเรื่องของความพร้อมกันสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ก็ลาซิโอนะครับวันนี้จะขาดมาติอัสเบซิโนนะครับอเล็กซานโดโรมันโยลี่นะครับกองหลังตัวเก่งด้วยแล้วก็ลูก้าเปยากินี่ครับส่วนทาง วาเลนตินมาเรโนนะครับแคสตาลาตินอสเนี่ยโดนติดโทษแบนนะครับลงสนามไม่ได้วันนี้ทางลาซิโอเนี่ยขาดกำลังหลักถึง2คนนะครับอย่างโรมันโยลี่แล้วก็แคลาชัตตินอสนะครับขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะชื่อเขายาวมากจริงๆส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับก็หน้าเดิมๆครับอาแชบี้ปาวานะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูมือ2อย่างดิเจนาโร่นะครับก็ถือว่ามีปัญหาในเกมรับนะอินเตอร์วันนี้นะครับก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะใช้ใครลงมายืนเป็น3เซนเตอร์แบ็กนะครับนัดที่แล้วเนี่ยก็ใช้เป็นยานบิสเซกนะครับเป็นดาวรุ่งของทีมลงเล่นนะครับส่วนทางลาซิโอนะครับไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรมากไปกว่านี้นะครับเพราะว่าทีมเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังร้อนแรงอยู่แล้วนะครับ มาว่ากันถึงราคาต่อรองกันสักหน่อยนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ 0.25 นะครับก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานบุกมาต่อปีที่แล้วบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับปีนี้บุกมาต่อแค่ปอปอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.5 ครับคือบอลอิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นบอลที่คาดเดาอะไรได้ยากมากนะครับบทจะเก่งก็เก่งอย่างนัดที่แล้วเนี่ยใครจะคิดว่าลาซิโอเนี่ยบุกไปเอาชนะนาโปลีได้ถึงถิ่นนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็อาจจะออกตรงกันข้ามก็ได้ที่อินเตอร์มิลานบุกมาชนะลาซิโอได้ถึงถิ่นคืออะไรมันก็พลิก โผล่ได้ตลอดนะครับแต่ว่าถ้ามองจากราคาแฮนดิแคปเนี่ยอัตราการจ่ายที่ลาซิโอชนะเลยนะถึงชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.56 ถือว่าเยอะมากๆก็คือไม่ค่อยจะกินกันสักเท่าไหร่แหละถ้าเกิดเปิดมาราคานี้นะครับแต่ว่าราคาอื่นก็โอเคนะอินเตอร์จ่ายไม่ได้เยอะกับการชนะนะครับเนี่ยให้ดูราคาจ่ายสูงสุดกับราคาจ่ายที่ ต่ำสุดของทางทั้ง2ทีมนะครับอินเตอร์ได้น้อยกว่านะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้โอกาสที่อินเตอร์จะมีแต้มกลับออกไป1คะแนนเนี่ยผมว่ามีนะครับผมเชื่อว่าอินเตอร์ไม่แพ้กลับแต่ว่าจะชนะได้ไหมวัดใจเอาแต่ณเวลานี้ผมยังเชื่อว่าอินเตอร์จะคว้า3คะแนนกลับออกไปได้เชียร์ได้ที่อินเตอร์มิลานนะครับส่วนราคาสูงต่ำที่ราคา 2.5 คู่นี้ช่วงหลังๆมาอย่างที่บอกครับอินเตอร์ปีนี้ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับลาซิโอด้วยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเน้นตั้งรับให้เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยกองหลังเจ็บเยอะคงไม่ผลีผลามบุกอะไรมากมายนะครับคู่นี้ผมว่าวางที่ต่ำไว้ดีกว่าที่ 2.5 ครับ คู่ที่2นะครับเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในคู่ระหว่างบอร์นมัธครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตะกันที่ไวทาลิตี้สเตเดียมในเวลาตี 3ตรงครับ โดยตารางคะแนนนะตอนนี้บอร์นมัธรั้งอยู่อันดับที่8นะครับแข่ง15นัดชนะ7เสมอ3แพ้5เก็บได้24แต้มส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับแข่ง15นัดเท่ากันนะครับชนะ5เสมอ3แพ้7เก็บได้18แต้มนะครับอัตราการชนะในบ้านของบอร์นมัธเนี่ยอยู่ที่ 57.1% นะครับจากการชนะ4เสมอ1แพ้2ส่วนเวสต์แฮมนะครับผลงานเกมเยือนก็ ไม่แย่และก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป3นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 28.6% ครับ มาว่ากันถึงผลงานการเจอกัน10นัดหลังสุดนะครับบอร์นมัธชนะได้3นัดนะครับเวสต์แฮมชนะได้4แล้วก็เสมอไป3ก็ถือว่าสูสีอยู่นะครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยบอร์นมัธไม่ชนะเวสต์แฮมเลยครับก็เป็นการ เล่นในบ้านเสมอไป1-1นะครับก่อนที่จะบุกไปเสมอที่1-1อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นลีกคัพล่าสุดนะครับก็เวสต์แฮมเนี่ยชนะบอร์นมัธไปได้1-0นะครับก็คือการเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยบอร์นมัธไม่สามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้เลยนะครับราคาแฮนดิแคป10เกมหลังนะครับทางบอร์นมัธเนี่ยชนะไปเพียงแค่4นะครับแพ้ไป5แล้วก็เสมอไป1ส่วน ราคา over under นะครับ over ไป5 under ไป5ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในระดับที่รับได้แต่ว่า3นัดหลังสุดเนี่ยจบที่ under ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะถึงเวลาแล้วแหละนะครับเรียกว่า fourth time lucky นะฝรั่งก็จะมี third time lucky เราก็เป็น fourth time lucky ได้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคาทีนึงแล้วกันนะครับผลงานนะครับ5เกมหลังสุดของบอร์นมัธเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยนะครับชนะมาแล้ว3เกมติดๆนะครับโดยนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปเอาชนะอีวิทชาวมาได้ที่2-1ก่อนหน้านั้นก็เอาชนะสเปอร์มาได้ด้วยนะที่1-0ครับแล้วก็ผลงานนะครับผมแฮนดิแคป10นัดเนี่ยกินเยอะนะกินไป7แพ้ไป3นะครับส่วน over under ครับ over ไป5 under ไป5ครับ ทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผลงานก็3วันดี4วันไข้นะครับนัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้ที่2-1แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ5นัดหลังสุดแพ้ไป2นะครับเสมอไป1แล้วก็ชนะได้2เกมครับราคาแฮนดิแคปนะครับ10นัดหลังสุดนะครับกินไปเพียงแค่4เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง5นะครับแล้วก็ส่วนทางฝั่ง over under ครับ over เยอะอยู่นะครับที่6นัดนะครับ under ไป3แล้วก็เสมอไป1ครับ มาดูในเรื่องของ ตัวบาดเจ็บผู้เล่นกันก่อนนะครับผมก็บอร์นมัธวันนี้จะขาดอเล็กซ์สกอตนะครับผม ยูเลนอาราโฮนะครับเทเลอร์อดัมลุยเซนิเตรานะครับแล้วก็มาร์กอสเซเนซี่ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บนะครับก็จะมีเหลือแค่มิเคลอันโตนิโอที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็คาดว่ามีโอกาสที่จะแขวนสตั๊กได้เลยนะครับก็ต้องรอเช็คข่าวกันอีกทีนึงนะครับส่วนตัวแบนวันนี้จะมีเอเมอร์สันนะครับก็โดนแบนนะครับลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนส่วนการจัดทัพนะครับก็ทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยก็หน้าเดิมครับเกปาซาบาลากาลูอิสคุกจัสตินไคเวิร์ดนะครับมาคัสทาเวเนียไรอันคริสตี้อดัมสมิธนะครับอองตัวเซมาโยอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ลงเล่นทั้งหมดนะครับ ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับก็ไม่น่าจะปรับทัพอะไรมากนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเพิ่งชนะมาด้วยนะครับก็น่าจะยังรักษาโมเมนตัมรักษานักเตะตัวเดิมไว้แต่หน้าเป้านี้อาจจะสลับมาใช้เป็นแดนนี่อิงนะครับหลังจากที่ฟิตกลับมาแล้วนัดที่แล้วเนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับผมก็ให้ทางนิโคลัสฟูคุกเนี่ยได้ลงเล่นแทนแต่ก็ทำอะไรไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ มาดูในเรื่องของราคาต่อรองกันบ้างนะครับบอลหมัดวันนี้เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.75 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะฮะจะอยู่ที่ 3 ลูกครับคือบอลหมัดเนี่ยผลงานอย่างที่บอกไปครับตอนนี้กำลังร้อนแรงสุดๆนะครับชนะมาแล้ว3เกมรวดแล้วก็เวสต์แฮมฟอร์มก็เป๋ไปเป๋มานะครับในที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาเล่นเพื่อเพื่อนนะครับมิเคลอันโตนิโอเนี่ยสุดท้ายก็ เก็บชัยชนะได้นะครับผมตามคาดแต่ว่าวันนี้กับการบุกมาเยือนบอลหมัดเนี่ยผมเชื่อว่ารอดกลับไปยากนะครับวันนี้วางบอลหมัดได้เลยลุ้นต่อลูกที่2ได้ไม่ยากเย็นครับส่วนราคาสูงต่ำราคาแบบเนี้ยง้างมาให้สูงเต็มที่เลยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีสกอร์สูงได้นะครับวันนี้เชียร์ได้นะครับที่ทางบอลหมัดแล้วก็วางสูงไว้ที่3ลูกครับ คู่ต่อมาคู่ที่3นะครับเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับในช่วงเวลา 1:45 น.จะเป็นการเจอกันระหว่างบราก้าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟามาริเกา โดยนะครับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับบราก้ารั้งอยู่อันดับที่5นะครับฟามาริเกาอยู่อันดับที่8แข่งมาแล้วทีมละ13นัดเหมือนกันนะครับบราก้าชนะ7เสมอ3แพ้3มี24แต้มส่วนทางฝั่งฟามาริเกานะครับชนะ4เสมอ6มีแพ้3มี18คะแนนครับอัตราการชนะในบ้านของบราก้าเนี่ยจะอยู่ที่ 42.9% ส่วนทางฝั่งฟามาริกาอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33.3% ครับ มาว่ากันถึงในเรื่องของสถิติการเจอกัน10นัดหลังสุดหน่อยครับบราก้าชนะได้4เกมครับแล้วก็ฟามาริกาชนะ2เกมแล้วก็เสมอกันไปที่4เกมก็ถือว่าเป็นบราก้านะที่มักจะทำได้ดีกว่าเวลาเจอกันนะครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งบราก้าเนี่ยบุกไปเอาชนะมาได้2-1แต่ก็แพ้ในบ้านของตัวเองเหมือนกันนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วที่1-2ครับ ราคาแฮนดิแคป10เกมหลังสุดนะครับบราก้าชนะได้แค่3เท่านั้นแต่ว่า3เกมนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการเจอกัน4นัดหลังสุดนะครับส่วน over under ครับ over ไป8นะครับ under ไป2แล้วก็ over เนี่ยติดกันมาแล้วนะถึง7เกมด้วยกันนะครับคู่นี้เนี่ยน่าวางสูงมากๆนะครับแล้วก็ผลงานนัดล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมเนี่ยบราก้าไปเล่นในยูโรปาลีกนะครับก็บุกไปพ่ายโรม่า0-3ส่วนในบ้านเกมที่แล้วนะครับเสมอกับเอสโตริลไปที่2-2 10 นัดหลังสุดชนะ6นะครับเสมอ2แพ้2ก็โอเคอยู่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ6แพ้4ก็ใช้ได้นะใช้ได้แต่ว่าล่าสุดแพ้มาแล้วแพ้เรทมาแล้วใน2เกมติดๆด้วยนะครับแล้วก็ over นะครับ over เยอะอยู่นะ over ไป6นะครับแล้วก็ under ไป4ครับ ส่วนทางฝั่งฟามาริกานะครับฟอร์มนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ5นัดหลังนะครับชนะเกมเดียวเท่านั้นแพ้ไป2เสมอไป2แล้วก็10นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เป็นการเปิดบ้านเจ้ากับปอร์โต้ไปที่1-1ราคาแฮนดิแคปนะครับชนะได้เพียงแค่3จาก10นัดนะครับเช่นเดียวกับ Over Under ครับที่ Over เพียงแค่3จาก10เกมครับ มาว่าถึงเรื่องราคาต่อรองกันเลยนะครับก็เป็นทางบราก้าวันนี้ต่ออยู่ที่1ลูกครับแล้วก็ราคาสูงต่ำจะอยู่ที่ 2.5 ผมมองว่าวันนี้บราก้านะครับมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้สูงมากๆนะครับแล้วก็จากกระแสที่เปิดมาเนี่ยผมเชื่อนะณตอนนี้ก่อนแข่งเนี่ยน่าจะไหลๆไปถึง 1.25 เนี่ยราคานี้ได้หรือว่า 1.5 เลยก็ได้นะครับทีมเขาเรียกว่ามัน อาจจะสถิติอาจจะยิงกันไม่ขาดแหละแต่ฟอร์มณเวลาเนี้ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับให้มองที่ปัจจุบันนะครับคนเราต้องมองที่ปัจจุบันผมเชื่อว่าวันนี้บราก้าชนะเกิน1เม็ดขึ้นไปแน่นอนนะครับทายสกอร์ไว้ที่ประมาณ3-1นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับคู่นี้7นัดหลังสุดสูงทั้งหมดวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ 2.5 วางไปได้เลยที่สูงครับ คู่ต่อมานะครับผมเราไปกันที่คู่ของปอร์โต้ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสเตล่าเดอามาดอร่านะครับ ในเวลา 3:15 น.โหบอลโปรตุเกสนี่เตะดึกๆนะฮะมาว่าที่ตารางคะแนนครับปอร์โต้ตอนนี้อยู่อันดับที่3นะครับชนะ10เสมอ1แพ้2นะครับเก็บได้31แต้มส่วนทางฝั่งอามาดอร่านะครับอยู่อันดับที่13เลยนะครับแข่ง13เหมือนกันนะครับชนะ3เสมอ3แพ้ไป7เก็บได้12คะแนนครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะครับก็ทางเอสเตราเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเอาเราจะมาดูกันแค่2นัดก็แล้วกันเพราะว่าผลหลังสุดที่เจอกันเนี่ยมีกระชับมิตรนะก็เสมอกันไป 3-3 เมื่อปี 2023 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโหเห็นไหมต้องย้อนกลับไปถึงปีเกือบ 20 ปีนะครับทั้งปี 2009 10 กว่าปีแล้วนะครับเรามาดูกันที่เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับปอร์โต้ชนะ1เกมปอร์โต้ชนะได้ทั้ง2เกมเลยนะครับแต่ว่าแฮนดิแคปชนะ1เกมแพ้1เกมนะครับโดยการบุกมาเยือนอามาดอร่าเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยชนะได้แค่1-0นะครับมาต่อกันที่ 1.25 ก็แพ้เรทไปนะครับแล้วก็จบที่ under ทั้ง2เกมด้วยนะครับ มาดูเรื่องของฟอร์มการเล่นกันหน่อยนะครับปอร์โต้5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับแล้วก็10นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้5นัดนะครับโดยเกมที่แล้วในยูโรปาลีกนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะมิดทิลแลนด์มาได้2-0แต่ว่าในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพลาดท่านะครับบุกไปเจ้ากับฟามาริเกามาที่1-1ราคาแฮนดิแคป10นัดหลังสุดชนะ5นะครับแล้วก็แพ้ไป5แต่ว่าให้ระวังหน่อยนะครับช่วงหลังๆมาเนี่ย7นัดหลังสุดเนี่ยชนะเรทไปเพียงแค่2นัดนะแล้วก็แพ้ไปถึง5เกมครับส่วน over under ครับ over ไป6นะครับถือว่าเยอะนะแต่ว่า under ไป4แต่ว่ามีแตกแล้วนะครับ3นัดหลังสุด under ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับทีมปอร์โต้ส่วนทางฝั่งของอามาดอร่านะครับผลงาน10นัดนะครับชนะได้แค่3เกมนะครับแล้วก็5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไป3ชนะไป2นะครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะอารัวกาไปได้ที่2-1ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ10นัดหลังสุดเก็บไปได้4นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป6ส่วน over under ครับ over ไป6นะครับ under ไป4ครับ มาดูในเรื่องของราคาต่อรองกันเลยปอโต้ต่อเยอะทุกเกมแล้วก็ไม่ค่อยยิงนะครับผมที่ 2.25 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3.25 คือหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็คอยถามกันเหลือเกินนะครับปอโต้ไปได้ไหมปอโต้ไปได้ไหมคือในลีกของโปรตุเกสเนี่ยปอโต้นะครับผมเบนฟิก้าลิสบอน3ทีมเนี้ยจะต่อเยอะทุกเกมแล้วก็มันก็แล้วแต่อารมณ์มันด้วยคือมันชนะไหมมันชนะแน่ๆแหละแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าอย่างที่บอกไปครับแล้วแต่อารมณ์ว่ามันจะยิงกี่ลูกเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ปอโต้ช่วงนี้เอาจริงนะที่แล้วเนี่ยเพิ่งไปพลาดท่าเสมอฟามาริเกามาในลีกเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสนะที่จะชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปแต่ก็อย่าไปหวังอะไรมากนะคือถ้าข้ามได้คุณเนี่ยข้ามไปเถอะนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดอยากเชียร์จริงเนี่ยผมก็ยังต้องเชียร์ปอโต้อยู่นะครับจากกระแสเนี่ยจากราคาไหลเนี่ยผมเชื่อว่าปอโต้เอาไหวอยู่นะครับเชียร์ได้อยู่ที่ 2.25 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำ ถ้าเกิดปอโต้มันยิงมันก็ควรจะสูงแหละถ้าจะถามว่าเอสเตล่าเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมายิงเกิน2ประตูไหมผมว่าไม่น่านะครับผมว่าคู่เนี้ย ยังไงจากราคาแบบนี้มันก็ต้องไปสูง นะครับผมว่าไปสูงดีกว่าแต่คู่นี้ผมไม่แนะนำให้เต็งนะแต่ว่าผมถือว่าแนะนำเฉยๆนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เต็งสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้นะครับสรุปนะคู่นี้ผมเชียร์ที่ปอโต้แล้วก็วางสูงไว้นะครับ คู่ต่อมาคู่ที่5นะครับในเวลา 3:45 โอ้โหคู่ที่แล้วว่าดึกคู่นี้ยิ่งดึกเข้าไปใหญ่นะครับจบกับ6 โมงเช้าอ่ะนะครับรอพระใส่บาตรได้เลยนะครับริโออาฟนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิกตอเรียกิมาไรครับ ผลงานนะครับผมในลีกตอนนี้นะครับทางฝั่งริโออาฟอยู่อันดับที่10นะครับชนะ4นะครับเสมอ3แพ้6เก็บได้15คะแนนส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับ ชนะ6เสมอ3แพ้4เก็บได้21แต้มนะครับอยู่อันดับที่6นะครับโดยสถิติการเจอกัน10นัดหลังสุดนะครับริโออาฟชนะได้3เกมนะครับผมวิกตอเรียกิมาไรส์ชนะได้3เกมแล้วก็เสมอกันไป4เกมก็ถือว่าสถิติค่อนข้างสูสีคู่คี่มากๆเลยนะครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเจอกันมา2เกมนะครับกิมาไรชนะในบ้านได้ก่อน 1-0 นะครับแล้วก็บุกมาแพ้ริโออาฟ 2-1 ครับแล้วก็การมาเยือนของวิกตอเรียกิมาไรในบ้านของริโออาฟนะครับในช่วง5เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้แพ้กลับไปแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเสมอกับชนะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของราคาแฮนดิแคปนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะไป5นะแพ้ไป4เสมอไป1นะครับสำหรับริโออาฟนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ก็เชียร์ได้แหละนะครับ <laughs> เชียร์ได้มั้งนะฮะแล้วก็ราคา over under ครับ over ไป3ครับ under ไป7คู่นี้ไม่ค่อยยิงกันนะเวลาเจอกันแล้วก็สถิติหน้านัดหลังสุดนะครับริโออาฟชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ซานตาคาร่ามาที่0-1ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับแพ้ไป8นะครับชนะได้แค่2เกมเท่านั้นนะครับแต่ว่า4นัดหลังสุดนะแพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันมานะครับส่วน over เนี่ยครับ over นี่เชียร์ได้อยู่นะครับ over ไป6 under ไป4นะครับผมเนี่ยเห็นไหมอัน over 2 under 1 over 2 นะครับ under 1วันนี้อาจจะ over ก็ได้นะครับอ่ะโอเคตามนี้นะครับส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียกิมาไรส์นะครับผลงานก็ตอนนี้ 5 นัดหลังสุดแพ้นัดเดียวนะเสมอ 1 นัด แล้วก็ชนะ 3 นัดนะครับโดยเกมที่แล้วเนี่ยก็บุกไปชนะเซนต์กันเล่นมานะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกที่ 4 ประตูต่อ 1 ส่วนในลีกเกมที่แล้วนะครับบุกพ่ายนะครับเบนฟิก้ามาที่ 0 ประตูต่อ 1 นะครับเห็นไหมผมบอกแล้วเบนฟิก้าสปอร์ติ้งปอร์โต้เนี่ยจะต่อเยอะเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยก็ต่อ 1.5 นะแต่ยิงได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นก็คือมันแล้วแต่อารมณ์พวกเนี้ยนะครับอ่ะแล้วมาดูแฮนดิแคปนะครับ10 นัดหลังสุดชนะแฮนดิแคปไป 5 ครับแพ้ไป 5 แต่ว่า 3 นัดหลังสุดชนะราคาแฮนดิแคปรวดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำตอนนี้นะครับ over ไป 5 นะ under ไป 5 พอๆกันนะครับ อ่ะมาดูกันเรื่องราคาต่อรองกันหน่อยนะครับก็ตอนนี้ เป็นวิกตอเรียกิมาไรที่บุกมาต่อที่ราคา 0.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.25 อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งครับ 5 นัดหลังสุดที่กิมาไรเนี่ยบุกมาเยือนริโออาฟนะครับแพ้ไปเพียงนัดเดียวก็คือเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ที่เหลือเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับเป็นการชนะที่ 2 แล้วก็เสมอไป 2 เกมครับวันนี้ผมเลยขอวัดใจดูนะครับเชื่อว่าวิกตอเรียกิมาไรน่าจะมีแต้มอย่างน้อย 1 คะแนนกลับออกไปนะครับคู่นี้ไม่หูแหว่งก็กินเต็มนะครับแต่ว่าเอา safe ไว้ดีกว่านะครับเราไปวิกตอเรียกิมาไรดีกว่าเนาะส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ย โหเปิดมาเหมือนจะให้ต่ำเลยอะแต่ว่าการเจอกันช่วงหลังๆมาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับผมลืม ก็อย่างที่บอกหนักไปที่ under นะมีเกมที่แล้วที่ชนะ 2-1 เกมเดียวที่ over ไปนะครับแต่ว่า under มาติดๆแล้ว 4 เกมก่อนหน้านั้นนะครับผมเลยมองว่าคู่นี้ จากสถิติแล้ววางต่ำไว้ดีกว่านะครับคู่นี้อาจจะเฉือนแค่1ประตูต่อ0นะครับวิกตอเรียกิมาไรเป็นฝ่ายชนะหรือว่าอาจจะเสมอกันที่ 1-1 หรือว่า 0-0 ทายไว้ 3 สกอร์นี้นะครับคู่นี้วางต่ำไว้นะครับที่ 2.25 ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ซูเปอร์ลีกตุรกีครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงอาดานาเดมิสปอร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบซิกตัสครับ โดยอันดับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับอาดาน่าเนี่ยอยู่อันดับที่ 19 รองบ๊วยเลยนะครับแข่งมา 14 นัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปแค่ 2 เกมแพ้ไป 12 ยิงได้ 10 เสีย 34 เลยนะเก็บได้แค่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะเป็น 0 ทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเบซิกตัสนะครับแข่ง 14 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ยิงได้ 23 เสียไป 15 เก็บได้ 25 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะนอกบ้านเนี่ยน้อยนะปีนี้อยู่แค่ 28.6 นะครับ สถิติการเจอกันนะครับ 10 เกมหลังสุดนะครับอาดาน่าเนี่ยชนะเบซิตัสได้ 2 เกมนะแพ้ไป 3 เสมอไป 4 ก็ถือว่าไม่แย่นะเอา 9 นัดนะขออภัยนะครับเจอกันเคยเจอมาแค่เพียง 9 นัดนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะสถิติการเจอกับเบซิตัสนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปใน 9 นัดเนี่ยชนะไปถึง 5 นะแพ้ไปแค่ 3 นะครับแล้วก็เสมอไป 1 ส่วน over นะครับ over ไป 5 under ไป 3 แล้วก็เสมอไป 1 ครับ ก็ต้องเดี๋ยวลองมาดูราคากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะ โดยผลงานโอ้โหอย่างที่บอกไปครับ 10 นัดนะครับทุกรายการนะมีไปเล่นตุรกีครับมาด้วยนะครับก็ไม่ชนะนะครับเป็นการเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 8 โดยเกมที่แล้วนะครับบุกไปแพ้นะครับกาเซียเต็ปไปที่1-3นะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคป10 นัดหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะเรทเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง9 over ครับโดนยิงเยอะอยู่นะก็ over ไป 6 เกมนะครับแล้วก็ under ไป 4 ครับ ขณะที่ทางฝั่งของ เบซิกตัสนะครับ5นัดหลังสุด 10 นัดเลยก็ได้นะครับชนะได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเบซิกตัสตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆนะครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปพ่ายโบโดกลิมมาที่1-2 แต่ในลีกนัดล่าสุดนะครับทำศึกเขาเรียกว่าเป็น เมืองหลวงเบซิกตัสกับเฟเนบาเช่เนี่ยอยู่ในเมืองเดียวกันที่อิสตันบูลนะครับอิสตันบูลดาร์บี้นึกชื่อตั้งนานนะครับก็เป็นเอาชนะทางเฟเนบาเช่มาได้1-0ก็คือเหมือนเพิ่งได้กำลังใจชนะเกมใหญ่มาแต่ว่าก็ดันกลับไปแพ้อีกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเบซิกตัสปีนี้มันจะเอาอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลงาน 10 นัดหลังสุดแฮนดิแคปชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นนะแพ้ไปถึง 7 นะครับแล้วก็ over under ครับ over ไป 4 นะครับ under ไป 4 เหมือนกันนะครับแล้วก็เสมอไป 2 เกมครับ อ่ะมาดูราคาแฮนดิแคปครับวันนี้เบซิกตัสบุกมาต่อเยอะเลยนะครับที่ราคา 1.5 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3.25 ครับอย่างที่บอกไปครับอาดาน่าแม้จะยังไม่ชนะใครก็จริงแต่ว่าเบซิกตัสช่วงนี้ก็ไม่ได้ดีนะครับถามว่าเบซิกตัสจะถึงขั้นที่แบบแพ้กลับไปไหมผมว่าไม่มีทางนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะเท่าไหร่แค่นั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เบียดนะครับวางข้างอาดาน่าไว้ดีกว่านะครับที่รอง 1.5 นะครับเชื่อว่าน่าจะมีทีเด็ดพอนะครับน่าจะแพ้เต็มที่แค่ 1 ประตูเท่านั้นส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ไม่แนะนำให้สูงนะครับวางต่ำไว้ดีกว่าที่ 3.25 ครับ คู่สุดท้ายวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่คู่บิ๊กแมตช์นะครับของซูเปอร์ลีกตุรกีในวันนี้ครับแล้วก็เป็นคู่ทายผลด้วยนะอย่าลืมทายสกอร์กันมาด้วยนะครับเพื่อนๆทุกท่านก็ในเวลา 1:00 ตรงครับกาลาตาสรายจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแทบซอนสปอร์ โดยตารางคะแนนณตอนนี้กาลาเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 เลยนะแข่งมา 14 นัดชนะ 12 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 38 เสียไป 15 นะครับ ส่วนทางฝั่งของแทบซอนสปอร์ แข่ง 14 นัดเท่ากันแต่ว่าชนะแค่เพียง 3 เกมเท่านั้นนะครับเสมอ 7 แพ้ไป 4 นะครับเก็บได้ 16 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 15 ครับ สถิติการพบกันมานะครับ 10 เกมหลังสุดนะครับก็ทางฝั่งกาลาตาสรายชนะ 4 เกมนะครับเสมอ 4 เกมแล้วก็ทางนั่นชนะได้ 2 เกมทางแทบซอนสปอร์ชนะได้ 2 เกมแล้วก็การเจอกัน 3 นัดหลังสุดเนี่ยกาลาตาสรายชนะเรียบนะครับ 5-1 2-0 2-1 นะครับแล้วก็แฮนดิแคปนะครับชนะติดกันมาแล้ว 4 เกมด้วยนะครับแล้วก็ 10 นัดหลังสุดชนะไป 5 นะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยในช่วงปี 2000 2021 2022 เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยแทบซอนสปอร์เป็นทีมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นทีมลุ้นแชมป์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วมาเนี่ยเหมือนดวงแตกนะฮะ <laughs> ก็ฟอร์มทีม drop ลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ over under กลับมาเรื่อง over under ก่อนนะครับ over under เนี่ย over ไป 5 นะครับแล้วก็ under ไป 5 ค่อนข้างสูสีนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดกันหน่อยนะครับกาลาตาสราย10 นัดหลังไม่แพ้ใครนะครับชนะได้ 7 เสมอไป3นะครับแต่ว่า 4 นัดหลังสุดเนี่ยก็หนักไปทางเสมอนะเสมอไป3เกมชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยเกมที่แล้วก็บุกไปเจ้ากับมาโมมาที่2-2 ในศึกยูโรปาลีกส่วนในลีกเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปเอาชนะชีวาสปอร์มาที่3-2 ครับราคาแฮนดิแคปเป็นทีมที่บอกเลยว่าไม่น่าตามนะครับ10 นัดหลังสุดชนะได้แค่3นะครับแล้วก็แพ้ไปถึง6นะเสมอไป1ครับแต่ว่า6 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่ชนะเรทใครเลยเป็นการแพ้ถึง5แล้วก็เสมอไป1ครับแต่ว่าโอเวอร์ยังเชียร์ได้อยู่นะโอเวอร์ไป3นัดโอเวอร์มา3นัดติดๆกันแล้วนะครับแล้วก็10 นัดหลังสุดเนี่ยโอเวอร์ไปถึง6นะครับ under ไป3แล้วก็เสมอไป1ครับ ขณะที่ทางแทรบซอนสปอร์นะครับผลงานเนี่ยย่ำแย่ผิดกันเลยนะครับ5นัดหลังนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นะครับโดยเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเปิดบ้านเจ้ากับคาซิมบาซ่าไปที่2-2 ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายอารัญญาสปอร์มาที่1-2 ทีมนี้ก็ไม่น่าตามเช่นกันนะครับ10 นัดหลังสุดแฮนดิแคปเนี่ยเก็บไปเพียงแค่3นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป7แต่ว่าที่น่าตามเหมือนกันก็คือโอเวอร์ครับโอเวอร์ไป7 under ไป3นะครับคู่นี้ง้างมาแล้วนะครับขนาดนี้นี่เลยครับราคาสูงเปิดมาสูงปรี๊ดเลยอย่างที่บอกไปครับทั้ง2ทีมเป็นทีมที่ทั้งยิงได้เยอะและก็เสียได้เยอะพอๆกันนะครับที่ 3.75 ผมก็วัดกันดูผมว่าคู่นี้ คือแต่ที่จริงมันก็มีทฤษฎีอย่างหนึ่งของผมอยู่นะการที่ทีมเยอะยิงเยอะมาเจอกันอ่ะบางทีมันไม่ยิงให้มองเหมือนกับแมนซิตี้ที่เจอกับลิเวอร์พูล เจอกันทีไรนะโอ้ต่างทีมก่อนเจอกันเนี่ยยิงมาเยอะนะสูงทุกนัดแต่ว่าพอมาเจอกันจริงๆจบ 1-0 2-0 แค่นะผมมองว่าคู่นี้จะเป็นแบบนี้นะครับคู่นี้ ผมขอสวนกระแสแล้วกันนะครับเมื่อกี้ว่าง้างว่าจะมาสูงแล้วแหละแต่ว่าคู่นี้ผมเชื่อเถอะการที่ทีมยิงเยอะมาเจอกันผมว่าวันนี้มันจะต่ำนะครับต่ำไปได้เถอะต่ำไปได้เลยนะครับที่ 3.5 เนี่ยผมเชื่อว่าเต็มที่มีแค่3ประตูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับกาลาตาสรายช่วงหลังๆมาไม่ค่อยชนะเรทใครนะครับคู่นี้ผมวัดใจนะ ผมวัดใจต่อดีกว่าเพราะว่าแท็บซอนสปอร์ตอนเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าแย่แย่ถึงแย่มากๆนะครับผมวันนี้คู่นี้สรุปนะผมขอเชียร์ไปที่กาลาตาสรายนะครับที่ราคา 1.5 แล้วก็วางต่ำไว้นะครับที่ 3.75 ครับ และนี่นะครับก็คือบทสรุปทั้งหมดของคืนนี้ของจารย์แปงนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้อีกทีนึงนะครับโดยลาซิโอกับอินเตอร์นะครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้บอร์นมัธกับเวสต์แฮมนะครับวันนี้ผมเชียร์ไปที่บอร์นมัธนะครับในบ้านไว้ใจได้นะครับบราก้ากับฟามาริกานะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งบราก้านะครับปอร์โต้กับอามาดอร่านะครับตรงนี้ผมไปที่ปอร์โต้น่าจะคืนฟอร์มเก่งแล้วก็ยิงเยอะได้นะแต่คู่นี้อย่างที่บอกไปครับไม่แนะนำให้เต็ง ริโออาฟกับวิกตอเรียกิมาไรนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่วิกตอเรียกิมาไรเดเมียสปอร์กับเบซิกตัสนะครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่เดเมียสปอร์และคู่สุดท้ายเมื่อสักครู่หนึ่งครับผมขอไปที่กาลาตาสรายเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าวันนี้ให้ใจไปแล้วกันนะครับน่าจะอีก2เม็ดขึ้นไปส่วนตัว VIP นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ @kkg888 นะครับบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับวินทุกวันนะครับบอกเลยว่าอาจจะมีโดนบ้างนะครับเอาความเป็นจริงนะครับชนะบ้างโดนบ้างแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วใน1อาทิตย์เนี่ยกินเต็มๆเยอะกว่าโดนนะครับโอเคก็ตามนี้นะครับก็อย่าลืมตามกันเข้ามาได้นะครับที่ @kkg888 สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและก็นั่งรับฟังนะครับพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ